ครั้งแรกวะ สู้ จูนเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยจูน ติดถ่าย เฮ้ยกูบอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายไง จูน จูนเป็นบ้าอะไรเนี่ย ถ่ายอีกแล้ว จูนเป็นอะไรอ่ะ
จูนเบื่อ ห้องเนี้ยมันไม่ใช่สไตล์จูน
ถ้าสิ่งที่ได้ไม่ใช่สไตล์คุณ ไปอยู่ที่ Aspire Condo ดีกว่าไหม Aspire Condo ใช้ชีวิตในแบบที่ชอบ Live as you like.